สวัสดีครับ ขั้นตอนนี้จะเป็นขั้นตอนการสอนการเชื่อมเพจ Facebook เข้ากับ Dataset นะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยเนาะ ขั้นตอนแรกนะครับมาที่ business dot facebook นะครับ หรือบัญชี business ของเรานะครับ แล้วก็ไปที่เพจครับ จากนั้นกดเพิ่มนะฮะ แล้วก็กดเพิ่มเพจครับ แล้วค้นหาเพจที่เราต้องการจะเชื่อมต่อนะครับ เลือกเพจแล้วก็กดเพิ่มเพจได้เลยครับ หลังจากเพิ่มเพจเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราจะทำการเชื่อมต่อเพจเข้ากับ Dataset นะครับ โดยไปที่ที่มาของข้อมูลนะครับ และเลือกชุดข้อมูลครับ หลังจากนั้นเลือกพิกเซลที่เราต้องการจะใช้นะครับ อันนี้ผมใช้เป็นพิกเซลนี้แล้วกัน แล้วก็ไปที่ตัวจัดการเหตุการณ์นะครับ เปิดตัวจัดการเหตุการณ์ ก็จะพาเรามาที่หน้านี้นะครับ หน้าแหล่งข้อมูล หลังจากนั้นเนี่ยเราก็เลือกพิกเซลที่เราจะต้องการใช้งานนะครับ แล้วก็ไปที่ด้านซ้ายครับ ปุ่มบวกสีเขียว เชื่อมต่อแหล่งข้อมูลนะครับ กดคลิก หน้านี้ก็คือเชื่อมต่อแหล่งข้อมูลใหม่นะครับ ให้เลือกด้านล่างสุดการส่งข้อความครับ กดเชื่อมต่อ ตรงนี้ติ๊กถูกที่หน้าเพจ Facebook นะครับ แล้วกดถัดไป ตรงนี้เลือกเพจที่เราใช้งานได้เลย แล้วกดถัดไป ตั้งค่าโดยใช้ข้อมูลที่มีอยู่นะครับ ตรงนี้ใช้เลือกพิกเซลที่เราจะต้องการเชื่อมต่อนะครับ กดถัดไป แล้วกดเริ่มผสาน เริ่มการผสานการทำงานนะครับ ตอนนี้ก็เสร็จสมบูรณ์แล้วครับ เรียบร้อย กดปิดได้เลย หน้านี้นะครับ เป็นหน้าเลือกเส้นทางเนาะ ให้เราใช้การผสานการทำงานโดยตรงครับ กดถัดไป ในหน้านี้ให้เลือกตามที่ผมติ๊กตามนี้ได้เลยนะครับ หลังจากเสร็จแล้วให้กดดำเนินการต่อครับ ให้ตรวจสอบว่าเลือกถูกต้องหรือเปล่านะครับ หน้านี้ เสร็จแล้วกดยืนยันการตั้งค่าครับ กดยืนยัน ตรงนี้อย่าลืมติ๊กตรงนี้ออกด้วยนะครับ ส่งสำเนาอีเมลนี้ถึงฉันนะฮะ กดติ๊กออก แล้วกดเสร็จสิ้นครับ เท่านี้นะครับ ก็จะเป็นการเชื่อมต่อเพจเข้ากับ ไอ ดี Dataset นี้เรียบร้อยแล้วนะครับ เรามาเช็คที่ตั้งค่านะครับ ลองกด refresh ดูอีกครั้งหนึ่ง ตรงนี้นะครับ ก็จะขึ้นว่าข้อมูลที่เชื่อมต่อนะครับ ข้อมูลที่เชื่อมโยงก็จะขึ้นเพจที่เราเชื่อมโยงเมื่อกี้นะครับ เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปก็จะเป็นการเชื่อม Dataset นี้นะครับ เข้ากับระบบ Gosell นะครับ ขั้นตอนแรกครับ เข้ามาที่ร้านค้าของเราครับ และไปที่การเชื่อมต่อและเลือก Social Media ครับ กดเพิ่มช่องทางการขายเป็นของ Facebook นะฮะ แล้วระบบก็จะลิงก์ไปที่ดำเนินการต่อในชื่ออันนี้นะครับ กดดำเนินการต่อได้เลย ให้เราเลือกบัญชี Business ที่เราใช้ผูกกับเพจไว้นะครับ แล้วก็เลือกเพจและกดบันทึกครับ นี่กดเข้าใจแล้ว หลังจากนั้นระบบก็จะเชื่อมต่อนะครับ หลังจากเชื่อมก็จะบอกว่าเชื่อมต่อสำเร็จ แล้วก็รอสักห้าวิครับ หน้านี้นะครับ เราจะมากดอีกครั้งหนึ่งก็คือกดติ๊กถูกที่หน้าเพจเรานะครับ กดยืนยัน นี่ครับ ก็จะเป็นการเชื่อมต่อ สำเร็จแล้วนะครับ เราจะรู้ได้ไงเราเลื่อนมาดูด้านล่างนี้นะครับ นี่นะครับ ตรงนี้ก็คือขึ้นเพจเราแล้วนะครับ ว่าเชื่อมต่อเรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้นเนี่ยเราไปที่ Social Commerce ครับ คลิกที่แชท หน้านี้นะครับ เราจะไปที่การตั้งค่าก่อนเลยครับ แล้วก็กดวิธีจัดการข้อมูลกิจกรรม Facebook นะครับ ตามนี้เลย หลังจากเชื่อมเพจเรียบร้อยแล้วครับ ให้ทำการเพิ่มรหัส Dataset เข้าไปนะครับ แล้วก็โทเค็น วิธีการก็คือมาที่ตั้งค่านี้นะฮะ วิธีการจัดการข้อมูล แล้วก็คลิกแฮมเบอร์เกอร์ด้านขวาสุดนะครับ แล้วก็กดแก้ไข ตรงนี้ให้เลือกเป็น Dataset นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราให้ให้เราไปที่ตัวจัดการเหตุการณ์นะฮะ แล้วก็เลือก Pixel ที่เราจะใช้งานนะครับ ไปที่คำว่าตั้งค่า จากนั้นคัดลอก ไอ ดี ข้อมูลชุดข้อมูลเนี่ยนะครับ หรือ ไอ ดี Pixel นั่นเองนำมาวางไว้ที่ช่องนี้นะครับ ส่วนด้านล่างเนี่ยเป็นโทเค็นของชุดข้อมูลนะครับ ให้เราเลื่อนมาที่ให้เรามาที่แหล่งข้อมูลเนาะ เราเลื่อนมาด้านล่างสุดเลยครับเกือบสุดเกือบสุด แล้วกดคำว่าสร้างโทเค็นการเข้าถึงครับปึ๊บเราจะได้รหัสโทเค็นตรงนี้มานะครับ แล้วกดคัดลอกมาได้เลย แล้วมาวางไว้ที่ด้านล่าง Dataset นะครับ หรือ ไอ ดี Pixel นี้ครับ จากนั้นเนี่ยกดบันทึกได้เลย เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วครับสำหรับเชื่อมต่อเพจและ ไอ ดี Token นะครับ ต่อไปเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาทดสอบกันว่า Conversion การซื้อผ่านช่องทาง Inbox กันครับ
หลังจากที่ลูกค้าส่งชื่อที่อยู่เบอร์โทรมาแล้วนะครับ เราก็กดเพิ่มคำสั่งซื้อได้เลยครับ หลังจากนั้นเนี่ยก็เอาข้อมูลลูกค้าเนี่ยมากรอกด้านขวานะครับ ในกรณีที่ลูกค้าเคยสั่งซื้อกับเราแล้วเนี่ยก็จะมีชื่อที่อยู่เบอร์โทรขึ้นอยู่แล้วนะครับ แล้วก็เลื่อนมาด้านล่างนะครับ รายการสินค้าเราก็เพิ่มสินค้าเข้าไปในออเดอร์นี้ด้วยครับ แล้วก็เลื่อนลงมาการชำระเงินนะครับ อันนี้ลูกค้าเก็บเป็นปลายทางนะครับ แล้วก็แล้วก็กดบันทึกได้เลย เพียงเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับสร้างคำสั่งซื้อ
ระบบก็จะไปสร้างออเดอร์และสร้าง Event Conversion การซื้อในหน้าของ Pixel นี้นะครับ ตอนนี้ Conversion การซื้อใน Pixel เรานะครับมี สอง นะฮะ เรียบร้อยครับนี่ครับ ได้รับ อีเวนต์เมื่อกี้ล่าสุด สิบหก นาทีที่แล้วนะครับ ก็เป็น อีเวนต์การซื้อเพิ่มขึ้นมานะครับ จาก สอง เป็น สาม เลย ก็คือ อีเวนต์เพิ่มขึ้นนะครับ หลังจากที่เรากดยืนยันคำสั่งซื้อใน GoChat นะครับผม เพียงเท่านี้ก็สามารถนำข้อมูล อีเวนต์ตรงนี้นะครับ ไปยิง Ad Conversion ต่อ หรือไปทำเป็น Custom Audience นะครับสำหรับกลุ่มเป้าหมายการซื้อก็ได้อีกเหมือนกันนะครับ
เมื่อเรายิง Conversion เข้า Dataset แล้วเนี่ย นอกจากเราจะดูข้อมูล Report ได้ที่ Facebook Console แล้วนะครับ เรายังสามารถดูได้ใน GoChat Report นะครับ นั่นก็คือมาในส่วนของรายงาน แล้วก็เลือก Conversion เอ พี ไอ Report ครับ นี่นะครับ ก็จะมีคำสั่งซื้อที่เกิดขึ้นจริง แล้วก็ มีมูลค่าที่เกิดขึ้นนะครับ ที่ อาจจะเป็นข้อมูลที่ส่งเข้าไปใน Dataset ด้วย แล้วก็เราสามารถเช็คได้อีกทางหนึ่งคือตรงนี้ครับ เพื่อ make sure ว่าคำสั่งซื้อนี้เกิดขึ้นจริงๆ แล้วก็ไม่ตกหล่นไปครับ นี่นะครับ สามารถสรุปคำสั่งซื้อรายวันได้ด้วยว่าวันนี้เนี่ยเกิดกี่ conversion เนาะ เลือกวันได้นะครับ แล้วก็เลื่อนมาดูด้านล่างก็จะมียอดรวมให้ด้วยว่าวันนี้ในหนึ่งวันหรือในช่วงระยะเวลาหนึ่งที่เรากำหนดไว้เนี่ยมียอดขายเท่าไหร่นะครับ ขอบคุณครับ